ต่อกันที่การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะวันนี้ทีมชาติไทยลงสนามชิงอันดับที่สามเจอกับออสเตรเลียนะคะแล้วก็ในที่สุดเราก็คว้าอันดับที่สามได้สำเร็จหลังจากชนะไป สี่ศูนย์ ค่ะ ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่ สิบแปด จัดกันที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน จังหวัดนครราชสีมาทีมชาติไทยดีกรีแชมป์ สิบหก สมัยค่ะลงสนามนัดชิงอันดับสามเจอกับออสเตรเลียซึ่งรอบรองไทยเราแพ้อินโดมา หนึ่งประตูต่อห้า ส่วนออสเตรเลียแพ้เวียดนามในช่วงต่อเวลาพิเศษมา สี่ห้า นะคะสถิติสองทีมเจอกันมา สี่ ครั้งค่ะไทยเราชนะหมดเลยยิงไปได้ ยี่สิบ ลูกแล้วก็เสียเพียงแค่ ห้า ลูกเท่านั้นค่ะส่วนเกมนี้ค่ะ เริ่มเกมมา หก นาทีค่ะ ไทยเราได้ประตูนำไปก่อนอมรินทร์เอกาพันธ์ก็จ่ายบอลให้กับพีรพัฒน์แก้ววิไลนะคะ ยิงด้วยซ้ายบอลตุงตะข่ายเข้าไป กองเชียร์ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะวันนี้ค่ะยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องจากนั้นนาที สิบเจ็ด ไทยเรานำห่าง สองศูนย์ ชวลาศรีอาวุธจ่ายบอลให้กับธนวัฒน์เกิดบางระจันค่ะซัดด้วยซ้ายนอกกรอบเขตโทษ ดีใจต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่านาที สิบเก้า ไทยบวกลูกที่สามได้สำเร็จค่ะชวลาจ่ายบอลทะลุช่องให้กับธนวัฒน์ค่ะ ยกบอลเข้าประตูไปนะคะเป็นลูกที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้แล้วก็จบครึ่งแรกเรานำห่าง สามศูนย์ ค่ะ ขณะที่เกมการแข่งขันในครึ่งหลังนาที สามสิบหก ทีมชาติไทยก็นี่ค่ะมาได้ประตูย้ำชัยค่ะ สี่ศูนย์ จังหวะเล่น power play พลาดของออสเตรเลียนะคะคนยิงเป็นอมรินทร์เอกาพันธ์ค่ะยิงไกลจากฝั่งตัวเองเข้าประตูไปเลยจบเกมนี้ไทยเราย้ำชัยเหนือออสเตรเลียอีกครั้งหนึ่งค่ะชนะด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ คว้าอันดับที่สามในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนปีนี้ปลอบใจได้สำเร็จนะคะขณะที่ออสเตรเลียจบอันดับที่สี่ต้องบอกว่ารายการนี้จัดมา สิบแปด ครั้งทีมชาติไทยเข้าร่วมทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งแล้วก็เราเคยได้แชมป์มา สิบหก ครั้งแต่ว่าน่าเสียดายค่ะปีนี้ต้องยอมรับจริงๆเพราะว่าเราใช้บรรดานักเตะสายเลือดใหม่นะคะแต่ก็ทุกคนก็พยายามสู้อย่างสุดใจในที่สุดเราคว้าอันดับที่สามของอาเซียนมาครองค่ะ